เปิดเทอมยัง วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ ตอนนี้เราปิด แสดงหน้าจอที่สัมผัส มันจะเป็นสีขาวๆนี่ตอนนี้เห็นแล้ว นี่คือกูคูนะ คือเรื่องกูกูกันนะ เรียนอะไรเสร็จแล้วอันนี้ตอนนี้แล้วเนี่ยเรียนอะไรเสร็จแล้วนะ อืม มา เห็นปะเห็นสีขาวๆปะโอเคทุกคลิปมีเลยนะ ทุกคนทุกคลิปมีเลยแต่อันนี้ไม่มีละ
ผมชาเขียวใครๆเขาก็รัก
เราจะเล่น Roblox แบบ Wacky Wizards นะบอกตรงๆเลยขี้เกียจเขียนชื่อ ชึบ Robux ก็ปิดไว้ชึบแม่เติม แล้วเพื่อนเราทำไมมันเล่นอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ ขอ ขอเอาเอาคนรวยมาก่อนนะคะ มาไอเพดมาเลยโอเคได้ มันกำลังมา แล้วก่อน อ่ะ ตอนนี้เพื่อนกำลังมานะไม่ใช่ตัวเองกำลังมา มันกำลังมาแล้วเอาอะไรนะวัคคีวิศาสตร์โอเค เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหม ไอ้ซอมบี้จิ๋วโอ้ยเพื่อนทำไมนะ มามามาแล้ว มองฉันเป็นนูบงั้นเหรอฉันไม่ได้เป็นนูบนะ แค่เป็นนูบมีความรู้ เอ้ยอยู่ไหน เกอยู่ไหน ฉันอยู่ตรงบ้านฉัน โอ้หวัดเด หวัดเดอยู่ตรงไหนเหรอ อืม อะไรนะ ข้างหลัง เอาหวัดดี วันนี้นาจะมา อันนี้ฉันมีคำสั่งให้นายทำ ทำยาล่องหนแบบไหนก็ได้มาให้นะ โอเคไหม โอเคสิ ง่ายจิตจิตได้ทำยาเลยก็ได้มาแถมหนึ่งอัน เดี๋ยวฉันจะทำการเอาพวงมาลัยให้นายนะ เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้ให้นายแล้วไปไปผสมผสมกับ Robux นะ โอ โอเค ฉันวางไปก่อน อ่ะ มา เราไม่ได้ save ไว้อะเสียดายเออเอากล้องไว้ตรงนี้สิ อ่ะ มากล้องมาละ เอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เออตรงนี้ก็บังอีกเอาไว้ตรงนี้ เราไม่ได้ save ไว้แน่นอน มี name point กีฬาโพสิบ อ่ะ มา เอากิ้งก่าแล้วก็ Robux แล้วก็ นกแล้วก็ Robux แล้วก็สมอง โอมสมอง ไม่ มันไม่ได้ เอาใหม่นะ นกแล้วก็ Robux และก็สมองและก็ Robux และก็ Robux และก็กิ้งก่าและก็ Robux ไม่ใช่ปลาแต่ก็ใส่ Robux ไปก่อน แต่ถึงมันจะไม่ล่องหนมันก็ล่องหนได้อยู่ แบบนี้เลย แล้วกิ้งก่าแล้วก็ โอ้ no ลืมไป โอ้ no เราลืมไปเราหยิบไม่ได้ เสร็จยังเนี่ยกำลังไปอยู่เนี่ยทำไมใจร้อนจังเลยเนี่ย เมื่อใจร้อนทำไมทำช้าจังเลยมันยากอะ ไหนมาลองชิมหน่อยอร่อยเปล่า แล้วใครมาระเบิดข้างๆเนี่ย เสียงใครก็คือเสียงเพื่อนเรา ไม่งอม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 อร่อยจังเลยเอ้ยว้าวว้าวโอ้หนึ่งเต็มเอ้ย สิบเต็มหนึ่งเลย ว้าวสุดยอดฉันยังไม่ตาย ทำยาแถมมาให้ด้วยนะ เอ้าไหนว่าจะให้พวงมาลัยไงก็ทำยาอีกหนึ่งยาไง โอเคก็ได้ ฉันจะต้องอาศัยความเร็วโดยใช้จิระโพสิบ เอ้ยสี่สิบ แล้วนุ๊กมาทำไมตรงนี้เนี่ยแล้วทำไมฉันกดไม่โดนหรือเกินเป็นกล้อง เล็บทุกคลิปที่ลงจะเป็นสีขาวหมดเลย นี่ไม่มีเราเลยล้างก่อน ยาที่มันอะไรนะ ยาที่มันเด็ดเด็ด โอเค งั้นอยากต่อสู้กันไหมอยากสิ น่าจะใส่หมัด กับอันนี้ ก็หมัด กับ ระเบิด แล้วก็หมัดกับพริก อ่ะมาเสร็จแล้ว นี่แล้วก็ได้แล้ว แล้วเราก็ทำการให้ จุนเหยียดแก้ไปนะ โอ้ย ใครระเบิดใส่หน้าเนี่ย เพื่อนไม่ขยับเพราะมันเป็นเราโอ้ยอยากกินนะอยากกินอยากกิน ต่อยเทียตานะ โอมยิงยาวเรายิงชุบกันไกลกระดาษ ไม่ชนะ เมื่อกี้เสียงใคร เมื่อกี้เสียงเราเนี่ย เสียงคนที่กระโดดเนี่ย อ่ะงั้นนายชนะ นายต่อยฉันก่อนเลยเพื่อ อ่ะเดี๋ยวฉันต่อยนายบ้างเพื่อ เพื่อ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  เดือเอ้ย เจ๋งมากเลย งั้นเอารางวัลไปเลย หมวกพิเศษ และ อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวฉันกินให้ อะไรเนี่ย นายจะให้ฉันกินเหรอ ไม่มีทาง ใส่นี้กับ Robux มันจะเกิดอะไรขึ้น ลอง spawn point ดูหน่อย จะกินเสร็จนี่ อ่ะ โอ้โห คุณประสบปัญหาเรื่องไม่มีเงินใช้ไหม แค่คุณมีหมวกหนึ่ง และ Robux และเงินหนึ่งบาท ใส่ไปคุณก็จะได้เงินมาหนึ่งล้านบาทเลย โอ้โห มันผลิตออกมาจากตู้ฉันได้ด้วย มันเป็นไปได้ไง จบคลิปแล้ว